สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกมรางตายครับผมโอ้โหเห็นบอกว่ามีอัปเดตมาใหม่ใช่ไหมวันนี้ น่าจะไม่ใช่วันนี้หรอกน่าจะมาหลายวันแล้วนะอัปเดตอะแต่ว่าโอ้โหไม่มีเวลาเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่ามันอัปเดตแล้วมาเข้ามาใหม่มากนะ
คืออีเวนต์อีสเตอร์
โอ้โหงาน แป๊บ
โอเค
ลุยลุย
อันนี้ คือค้าที่พี่ใช้คูณตังค์เพราะฉะนั้นพี่เก็บเลย
ที่เก็บตังค์นะมันจะคูณตังค์ให้ใช่ไหม
ใช่คูณตังค์ เก็บ
จาก50
ลองเก็บดู
95โอ้โห โอเค แต่ว่าห้ามโดนสายฟ้าใช่ไหมหามออกไปโดนสายฟ้ายิงเลยใช่ไหม
เออ้
เออ
ถ้าเป็นไปได้พี่ก็พยายามอยู่ในรถไฟเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตาย
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ระบบซื้อของระบบซื้อของใหม่อะ
คือต้องเอามาวางตรงนี้เหรอ
ใช่ดึงแล้วก็มาวางตรงนี้แล้วก็กดคลิกตรงนี้ กดคลิกห้ามถือของนะไม่งั้นมันจะกดไม่ได้กด
40 กดคลิกเพื่อซื้อ
เลย
เอา มาครับ
ไปเลยครับ ชิล
เตรียมของครับเตรียมของเรียบร้อยครับมา ซีลครับซีล เหมือนเดิมนะครับห้ามโดนสายฟ้านะครับระเบิดนะฮะ ไป
โดนที เอ้ยอีขอทางแป๊บนึงโอเคไป
โอเค เดินทางครับเดินทาง
ปืนเอาไว้ใช้ยามจำเป็น
10,000 กิโลแรกนะครับ10,000 กิโลแรกมา เดี๋ยวพี่เอาของไปเก็บในรถก่อน
สวยมาก
เต็มรถเลยว่ะของอ่ะไอเต็มกระเป๋าเลย
ได้ เดี๋ยวเปิด เฮ้ยพี่เจอยาเจอขวานในร้านด็อกเตอร์อะ
อ๋อมันฝัง
พี่เก็บเลย เฮ้ยเจอไข่เจอไข่เจอไข่
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดู มาเดินหาเพิ่มก่อน
กระสุนครับผมกระสุนนะฝังไว้ก่อนนะกระสุนน่ะ ปืนก็เอาไว้ตรงนี้เลยใกล้ใกล้ใกล้ๆนะครับใกล้ๆเลยเดี๋ยว
เหมือน
ติดเลยวะ
เหมือนจะไม่มีนะ คือไข่มันแอบไปทุกที่ที่มันแอบได้อะพี่
โอเคอ๋อทองอันนี้อะไรโอ้โจรนะครับโจร ห้อยไปก่อน
นี่ครับ
โจรห้อยไว้ก่อน
นี่ไข่อีสเตอร์ ไข่อีสเตอร์
โอเคโจรห้อยไว้ก่อนนะ อ๋อไข่เตอร์เหรอ
เนี่ยไข่อีสเตอร์ ถ้าเปิดมาปุ๊บได้หมาป่า เป็นมิตรนะไอ้พวกนี้เกิดมาแล้วเป็นมิตร
เอา เป็นมิดใช่ไหมเอาล่วง
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อนนะครับ
มิจฉาชีพ
ไปเปิด คลังเก็บของดีกว่าครับว่าได้อะไร
เดี๋ยวหาไข่เพิ่มแป๊บ
นี้หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วนะ
ยังไม่หมดมีตัวอยู่ในบ้านอีก หลังบ้านด้วย
อ๋อนี่เบนยังไม่เปิดใช่ปะนี่เบนยังไม่เปิดไอ้นี่ใช่ปะ
เฮ้ยพี่เจอ เจอ น้ำมันงูอ่ะพี่
เฮ้ยน้ำมันงูอ่ะ
แล้วก็
เฮ้ยตัวข้างหลังมานะตัวข้างหลังมานะ
อ่ะพี่ลองเปิด ลองเปิดไหมลองเปิดไหม
มาคลิกอะไรคลิกขวาเอ้ยไม่ใช่ E เหรอกด E
กดทีกดที คาร์บอย ใช้ปืนลูกซองทุกตัวที่มันเป็นศัตรูอ่ะ
เออเอาตั๋วไม่มีเลยเหรอตั๋ว
ไม่มี เก็บไว้ก่อน ค่อยเปิดหมู่บ้านหน้า
โอเค
อุ๊ยเดี๋ยวผมพาพี่บินดีกว่าเก็บไว้สักตัวก่อนใช่
เอาแล้วโอเคกูรอดแล้ว
เก็บตังค์เลย
โอเคครับปลาขายของก่อน โหหมาแม่งดุจริงว่ะกัดทุกอย่างเลยอะ
มาสองตัว เมื่อกี้มีม้ารอดสามตัวมันเพิ่งพุ่งไปกัดแล้วมันจะกัดไอ้พวกนี้ต่อนะเนี่ยไอ้พวกที่ผมไปเก็บมา
Easter egg นะครับผม อันนี้โอ้โหเดี๋ยวนะ ไข่อีเตอร์นี่เก็บไว้ก่อนดีกว่าเก็บไว้
เก็บไว้ใช้ตอนไปหมู่บ้าน จะได้ชิว
เออใช่
ๆคือระบบซื้อของแบบใหม่อ่ะมันมีของให้ซื้อเยอะ ก็ขวาหรือก็ซ้ายวะแป๊บนึงนะ
เกาะซ้ายเกาะเอ้ยเกาะขวาเกาะขวาเกาะขวา
อันนี้เออพี่อันนี้ก็อันนี้ก็เจ๋งนะพี่มองในที่มืดได้
เออ ต้องใส่เหรอแต่พี่มีหมวกแล้วดิ
ใช่ เออว่ะงั้นผมขอแล้วกัน
เออไป
ก็ซื้อเลยพี่ไม่ต้องถือไม่ต้องถือ
โอเค
โอเค
ไปครับ
พี่เดี๋ยวพี่ซื้อก่อให้พี่ก่อนอ่ะนี่ไหล่ขวาของพี่แล้วก็ทาน ใช่
ไปผมจ่ายตังค์ครับโอเค
เดี๋ยวนี้มันถอดเกาะ
อีก10,000ต่อไปครับหมื่นที่สองนะหมื่นที่สอง แต่จริงเราซื้อได้อีกอันหนึ่งนะพลังงานเราอะเดี๋ยวซื้อมือต่อไปแล้วกันนะ
เล่น safe
ได้อยู่แหละมือต่อไปอะ
ของได้ไป เปิดปึ๊บปึ๊บพี่ระวังนะมันมีปืนด้วย เฮ้ยพี่ตัวระเบิดมาไงอ่ะ
ตัวพี่ พี่สุ่มมา
โอ้ดี เฮ้ย โกงนะ สุ่มได้ตัวระเบิดนี่โกงนะ
ยังไงยังไงยังไงไหวเหรอ ไหวเหรอ
คิวอ่ะ
ไหวเหรอต้องใช้ว่าไหวเหรออ่ะพี่มากันเยอะนะครับน้องๆ พี่มากันเยอะนะครับน้องไหวเหรอครับ
เดี๋ยวไปเรียกไอ้ตรงนี้กลับมาก่อนเราสักครู่ นี่เนี่ยมันให้เก็บ6ใบพี่
โอเคหนึ่งใบละมาหนึ่งใบแล้วครับ
ใช่ นั่น หก
โอ้โหตัว เรา40 แล้วครับ40ใบแล้ว
มาละ
โอ้โหปืน
พี่มาเก็บยาก่อน ไม่รู้ต้องไปดูอ่ะเออพี่มาเก็บไอ้ตรงคาร์บอยด้วยนะ
ได้ครับจัดไปครับปืนเราแบบ ปืนเดียวก็จริงอ่ะแต่แบบนะ ปืนแบบ ในอ่ะเดินทางเดินทางไปเลยไปเลยโครัสไหวเหรอ
ไหวไหวไหว อุ้ยพี่เจอไข่สีเหลืองมาเก็บหน่อย
วางขาก่อนนะไข่เหลืองโอ้ แขนครับผมว่าแขนไม่ต่อครับแขนไม่ต่อ
สามอัน ใช่ครบแล้วพี่ขึ้นมาบนแท่นตรงเนี้ย
รอดใช่ไหมมันขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม
ขึ้นมาไม่ได้ยกเว้นมันจะมาทางหลัง
อ้าวชิบหายละ
ยืนล่อ ยืนล่อไว้เดี๋ยวผมไอ้นี่ให้เดี๋ยวผมปาระเบิดทีเดียวตายยกตี้
จกตี้ใช่ไหม
เคยทำอยู่
อันนี้คือมันเกิดใช่ไหมเนี่ยมันกำลังเกิดปะ
ใช่ เกิดแล้วรอไอ้ตัวนั้นหาย พี่
เอา
มันมีพวกทองพี่เก็บมายัง
เก็บไปแล้วพี่
ทำนะพี่เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะให้ผมไปปิดสังกะสีก่อน อุ๊ย สวยปิดได้
เอา
เรียบร้อยได้เวลาเลย
โอ้โหชิวปะล่ะเนี่ย ไหนวะ
นี่นี่นี่
เออมันเพิ่งจะไม่กี่ที่เอง
แต่เราอา จจะเลยเหมืองมาแล้วก็ได้นะพี่
ไม่ขายครับผมเอาไปขาย
เก็บแผ่นสังกะสีคืนก่อน
เออโอ้โหแบบล่ำซ้ำแล้วว่ะเงิน
จริงแหละมั้ง
ออกซ้ายมือของโบสถ์เลยใช่ปะหรือว่าไงนั่นไงเห็นไหม มันมาว่ะ
เดี๋ยวผมไปคืนสายฟ้าแล้วกัน
ไปครับ
ไปพี่ตามผมมานะเอ้ยพี่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวไปว่าจะไปตรงไหน
ซ้ายมือที่ยังบอกอ่ะ
ไม่พี่ไม่ต้องไปซ้ายละตามผมมาเลย
โอเคไป
พี่ระวังนะ อุ้ย พี่วิ่งพี่วิ่งวิ่งพี่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอเค
เดินหนีก่อนมาเลยมาเลยมาเลย
โหกระโหลกเพียบแล้วว่ะ
มันมาแล้วตายหมดแรงเกิน
สุดจัด
พี่ตามผมมา
ไปฝั่งขวา
อุ้ยมันยังไม่หมดพี่ระวัง ยิงหัวมัน
โอเคหมด
สวยวิ่ง มันยังไม่หมดมันเกิดได้เรื่อยๆเลย
จริงเหรอ
จริงจนกว่าเราจะออกจากที่เนี่ย
ข้างหลังข้างหลังเออ
เดินมาเก็บว่าอุ้ยพี่เสียงใครอยู่ข้างใน
อ่า แถวนี้แหละพี่ว่าแถวนี้แหละห้องนี้วะ
เก็บของก่อน
ห้องนี้วะ
พี่ไปเก็บไอ้เขียวๆหน่อย ไอ้รถ เอ้ยนี่ไง
โอ้โถเอ้ยมันไม่เจอวะ
จริงด้วย
ตอนแรกครบแล้วครับได้30โอ้โห30ตัวเลยเหรอ
เอ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะ ไปครับเดินทางต่อครับทุกคน เฮ้ยเอา นี่คืออะไรพวกเราวะเนี่ยหรือไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาพวกเราโอ้โถเอ้ยมา
อุ้ยพี่
โยก คือสะพานนี้มันตามมาไม่ได้เหรอวะเอาจริงเหรอ
ไม่โอเคพี่ขึ้นไปยืนตรงนั้นแหละอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วขอทำไว้สำหรับเผื่อหนีก่อน
โอ้โหตัวยังใหญ่
ขอทำไว้เผื่อหนีก่อนพี่รอไว้พี่รอไว้ อุ้ยสวยมันตีกำแพงดิสวยตีกำแพงดิ
เอา
เอ้ยมันมาแล้วมันวิ่งช้า ถึกมากอ่ะ เฮ้ยมันติดปะเฮ้ยมันติดติดไหมติดไหมขอให้โง่เออนั่นแหละ
เอาเอาติดดีอย่างงี้ก็โอ้โหสับหัว สับหัวสับหัว
โอ้ย อือ
โอ้ไม่งถึกแล้วว่ะแม่งถึกจริงอยู่ที่สับอยู่ เรียบร้อย โอ้โห มาตอบเลยปะ
รอเวลาหมดเกิน
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับผม โอเค สุดจัดว่ะ แบบนี้นะครับ